สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันแล้วนะครับกับ Channel เที่ยวกับเพื่อนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์ของ Naturehike นะครับ รุ่น ango สาม เป็นเต็นท์ทรงมินิมอลนะครับ สวยครับตัวนี้ ผู้หญิงน่าจะชอบนะ แล้วก็กางง่ายด้วยเป็นเต็นท์กางอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ของเขาก็จะมีอยู่สองสีนะครับ สีดำกับสีเบจ ส่วนสเปคคร่าวๆนะครับ กว้าง สองร้อยสิบคูณสองร้อยสิบ นะครับ นอนได้ประมาณ สี่ คนนะครับ ความสูงสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ วัดจากด้านนอก ถ้าด้านใน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ ผ้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ สองร้อยสิบ ที นะครับ กันน้ำ สองพัน ทั้งชั้นล่างและชั้นนอกเลยครับ เดี๋ยวไปดูการกางกันดีกว่า แล้วก็ของที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ส่วนก่อนเรากางเต็นท์ทุกครั้งนะครับ เราสมควรจะปู ground sheet ไว้รองเต็นท์นะครับ เพื่อกันให้เต็นท์สัมผัสกับพื้นโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเศษดินหรือน้ำหรือว่าหนามได้ไม่ทิ่มเต็นท์เรานะครับ ได้ ทิ่มแผ่น ground sheet ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ข้างในมีอะไรบ้าง เขาก็ใส่ไม้ถุงนะครับ แล้วก็มัดมา ถุงก็จะมีวิธีการกางนะครับ คู่มือติดมาเลยอยู่ในนี้ครับ ส่วนสิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีสายรัด เราก็แกะออกก่อนเลยครับ เมื่อแกะสายรัดออกมานะครับ จะเป็น ตัวเต็นท์นะครับ เสาเทอร์เลสด้านหน้านะครับ เขาให้มาด้วย แล้วก็สมอบกกับเชือกนะครับ สมอบกให้มาทั้งหมด สิบนะครับ ส่วนเชือก ให้มาทั้งหมด หกเส้นนะครับสำหรับยึดตัวเต็นท์นะครับ เดี๋ยวกาง inner กันเลยครับ เราขี้ออกมาก่อนนะครับ จะได้รู้ วิธีการกางนะครับ เอาตรงหัวกลางนี้ขึ้นมานะครับ หัวจะเป็นมนอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาก็จะเป็นทรงเลยครับ เราดูประตูทางเข้าก่อนนะครับ จะมีสองด้านนะครับ ประตู ด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนตาของ Naturehike จะอยู่ด้านข้างเสมอนะครับ แล้วก็ขึงให้เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเสาก็จะเป็นดึงนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกเป็นสีแดงนะครับ ดึงทุกมุมครับดึงให้ดังกริ๊กนะครับพอดึงเสร็จก็จัดส่งครับเมื่อเราจัดทรงเสร็จนะครับ เราก็ตอกสมอทางด้านข้างสี่ตัวก่อนเลยนะครับ เพื่อให้มันเป็นทรงที่สวยครับเฉียง สี่สิบห้า องศาเข้าตัวเต็นท์นะครับดึงให้ตึงพอประมาณนะครับเท่านี้นะครับ ตัวเต็นท์ก็จะเป็นทรงแล้ว แล้วเมื่อเรากางเต็นท์เสร็จนะครับ เขาก็จะให้ตัวหลังคามาไว้คุมบนหลังคานะครับ เราก็คุมเลยครับ มันจะมีตะขอนะครับเป็นยางยืดแล้วก็มีที่ล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกไปเลย พอเราเกี่ยวเสร็จนะครับก็จัดให้เข้าทรงครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเข้าข้อพอดี นี่ประตูด้านหน้านะครับ เขาจะให้เสามาด้วยนะครับตัวนี้ เป็นเสาสำหรับเทเลสนะครับ ไว้กลางอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมกางให้ดูเลย อันนี้ก็เป็นชุดเสานะครับ สามท่อน น่าจะร้อยห้าสิบเซน ต่อเสากันครับ เอาเชือกมาหนึ่งเชือกมาสองเส้นกับสมอสองตัวครับ เราก็ขึงเลยครับ เสียบเข้าตาไก่นะครับ ไม่ต้องห่างมากนะครับพอประมาณ อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ ตอกเลยครับ ทั้งสี่มุมนะครับข้างเสาก็จะมีตัวไว้ล้างเชือกกับสมอนะครับ เวลาเราไปที่ลมแรงนะครับแต่นี่ผม รีวิวก็จะไม่ได้ล้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประตูนะครับมีที่ปิดด้านใน ส่วนด้านหลังนะครับจะคล้ายกับด้านหน้า ซึ่งเอาทางไหนเป็นด้านหน้าก็ได้ ผ้าของเขาเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับสองร้อยสิบที เป็นแล้วก็ถักทอแบบ ripstop นะครับเวลาขาดจะไม่ขาดรามนะครับจะขาดแค่อยู่ในตาราง ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในนะครับตรงประตูของเขาก็จะเป็นรูปตัวดีนะครับตัวดี มีซิปสองตัวนะครับ นี่ครับซิปเป็นซิปสองตัว เราเข้าไปดูข้างในครับ ตัวมุมและผ้าเขานะครับก็จะซีล มาอย่างดีเลยครับ ผ้าเป็น ripstop ก็จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมนิดๆนะครับเห็นไหมครับเป็นตารางสี่เหลี่ยม ซีลทุกมุมครับ ข้างบนก็จะมีที่แขวนตะเกียงนะครับเห็นไหม ด้านข้างนะครับก็จะสามารถ รูดซิปปิดต่างๆได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านใน ด้านในของเขาก็จะกว้างสองร้อยสิบคูณสองร้อยสิบนะครับ นอนได้ประมาณสี่คนมีกระเป๋า มุมซ้ายข้างประตู ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับตัวนี้ ประตูใหญ่ เห็นไหมครับ ครับแล้วเป็นไงบ้างครับกับเต็นท์ตัวนี้ Naturehike ango สาม นะครับนี่ครับ ถ้าถามว่าเต็นท์ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับทุกวัยเลยครับไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าไปเที่ยวคนเดียวผู้ชายสองคน หรือว่าเป็นเต็นท์ครอบครัวนะครับ กางง่าย และกันฝนกันลมดีครับตัวนี้แนะนำครับ กางง่ายด้วยราคาก็ไม่แพงมากนะครับจับต้องได้ มีอุปกรณ์ให้ครบเลย สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe สำหรับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปและเวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับว่าผมจะไปเที่ยวไหนหรือว่าจะมารีวิวสิ่งของอะไรหรือว่าเต็นท์อะไรหรือว่าอุปกรณ์อะไรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ